ถ่ายแล้ว
เริ่มยัง
เริ่มเลย
ครับสวัสดีครับก็ วันนี้เอาใจคอ FC ครับ ที่ชอบไก่ลอยโตๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นอีกชุดนึงครับ ตัวนี้จะเป็น พ่อเป็น สามเอี่ยวจะเป็นลูกของอัศวินดำครับแม่จะเป็น สายของพี่จ๊อบชิดชนครับผมก็จะเป็น ใช่จะเป็นชุดพวก ไอ้ฟาโลครับผม จะเป็นติดง่อนๆเนี่ยนะครับดูครับ ตัวนี้ไก่อายุประมาณ เข้า9 เดือนครับเพราะว่า ดูตอเขา ออกแล้วครับก็ผมไม่มีเวลาเล่นครับก็ มีเท่าไหร่ก็มาแบ่งให้กับ FC หมดเลยครับ พวกนี้จะเป็นไก่ชุดวัดดวงทั้งหมดเลยครับเพราะว่าอยู่ฝูงครับ นี่ครับความสวยครับก็คือ ไก่ตัวนี้ตอนนี้น้ำหนัก2.7 กิโล ไก่ตัวนี้ลอยชนประมาณ2.8 กิโล 2.9 กิโลได้ครับ ใช่ ชอบที่แบบชอบรอยโตครับวันนี้ก็3ตัวแรกที่ลงไปก็จะเป็นรอยกลางๆครับตัวนี้ก็จะเป็นรอยโตนะครับ จะเป็นสีเทาดำ สร้อยทองๆหน่อยครับตัวนี้ ชุดนี้จะเป็นไก่ที่สปีดขาไวครับพ่อเขา เดินไวประกบไวครับตีหลัง นะครับ ใครที่ชอบไก่ลอยโต เอาไป ลองได้นะครับก็นะครับดูหน้าตาผิวพรรณเขาจะติดง่อนนิดหน่อยครับเรามาดูแข้งครับนี่ ครับนี่คือแข้งเขาเราไปดูด้านหลัง เดือยเขาก็กำลังกระต่อเลยครับเพราะว่าอายุได้แล้วครับตอนนี้ มาดูปีกกันนะครับ กำลังเต็มเลยนะครับ แล้วก็ ดูปีกได้ด้วยครับ สวยไม่มีตำหนินะครับไก่ตัวนี้สวยมาก นี่พ่อเป็นลูกชายอัศวินดำ แม่เป็นลูกฟาโรห์ กระดูกง่อนโตครับรอยนี้รอยโตนะครับก็ใครที่สนใจครับก็ ทักข้อความมันได้ครับก็คือใต้คอมเมนต์หรือว่าจะ ทักมาในไลน์ก็ได้ครับหรือว่าจะโทรมาก็ได้ครับเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรแล้วก็ ID ไลน์ไปครับผมก็ใครที่ชอบก็ แบ่งไปเล่นกันได้นะครับ ครับวันนี้ก็ สวัสดีครับตัวนี้ โอเคครับสวัสดีครับ